ขุดคลองไส้ไก่ใครว่าง่าย ส่วนตัวผมเนี่ยใช้รถแมคโครช่วยขุดง่ายกว่าครับ หลังจากที่ขุดไม่นานฝนก็ตกลงมาน้ำท่วมคลองไส้ไก่แบบนี้ ผมจึงใช้ไดโว่สูบน้ำออกหลังจากที่น้ำลดเสร็จเรียบร้อย ผมก็มาลอกคลองอีกรอบหนึ่ง สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผมไม่ได้จับระดับน้ำตอนที่รถแมคโครมาขุดทำให้ผมเปลืองทั้งเงินและก็เสียทั้งกำลังอีกรอบหนึ่งครับ พอลอกคลองเสร็จผมก็ปูผ้ายางโดยที่ผมใช้ไม้เนี่ยนะครับ ตอกที่หัวผ้ายางเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็ดึงผ้ายางลงไปที่คลอง โดยผ้ายางที่ผมใช้เนี่ยกว้าง3เมตร60 หนา 10 ไมครอน และความยาวอยู่ที่ 36 เมตรครับ เนื่องจากวันนี้ผมอยู่คนเดียว หลังจากที่ดึงผ้ายางแล้วก็วางไว้อีกมุมหนึ่งผมก็มาคลี่ผ้ายางออก เพราะผ้ายางที่ผมซื้อมา 1 ม้วนเนี่ยเขาทำเป็น 2 พับ พอดึงไปสัก 10 เมตร เราก็มาคลี่ออก เราก็ดึงไปอีก 10 เมตร เราก็มาคลี่ออกแบบนี้ครับ ในช่วงดึงผ้ายางเนี่ยควรจะมี 2-3 คนผมว่าจะดีมาก แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะครับ ถ้ามีหลายคนยิ่งหลายคนยิ่งหลายเสียง อาจจะยุ่งยากก็ได้ในช่วงนี้ และข้อสำคัญคือเวลาเราดึงผ้ายางเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องหาก้อนดินนะครับ มาทับเขาเอาไว้ ไม่เช่นนั้นมันจะไหลลงพื้นครับ และในช่วงเวลานี้เราควรที่จะเปิดน้ำลงไปในคลองไส้ไก่ได้เลยครับ เราจะได้รู้ว่าผ้ายางมันแนบกับพื้นด้านล่างได้ขนาดไหน แล้วจึงค่อยๆปรับและดึงให้ผ้ายางตึงครับ ส่วนตัวผมใช้ไม้ถูพื้นที่มีปลายนุ่มๆ เป็นตัวช่วยรีดผ้ายาง เพราะบางทีอาจจะมีลมหรืออากาศที่อยู่ในผ้ายางทำให้ผ้ายางมันพองขึ้นได้ครับ และในส่วนของคลองไส้ไก่ที่มันเป็นโค้ง ผมใช้ไม้ที่เป็นไม้ลื่นๆนะครับ เอามารองผ้ายางเอาไว้ข้างบนก่อน หลังจากนั้นผมค่อยดึงผ้ายางออกไป สาเหตุที่ผมทำแบบนี้ประการที่ 1 ผมเกรงว่าน้ำที่ผมเปิดในตอนแรกมันจะไหลมาฝั่งนี้ ประการที่ 2 เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้ายางที่มันพับอยู่มันลงไปติดกับโคลน มันจะคลี่ยากนั่นเองครับ หลังจากที่ผมปูผ้ายางเสร็จขั้นตอนต่อไป ผมจะมาล็อกที่หัวของคลองไส้ไก่ ก่อนที่ผมจะกลบดินที่ผ้ายางนี้ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ไม้แหลมๆมาล็อกชั่วคราวเอาไว้ ผมดึงไม้ล็อกชั่วคราวออก แล้วก็พับผ้ายางในลักษณะพับม้วนลง และผมใช้อุปกรณ์พิเศษนี้ครับ เป็นแท่งเหล็กเล็กๆ2ขา แล้วก็มีพลาสติกกลมๆเสียบแท่งเหล็กเข้าไปในช่องของพลาสติกกลมได้เลย แล้วก็เสียบลงไป เพื่อที่จะล็อกหัวผ้ายาง หลังจากนั้นก็กดแรงๆครับ ผมไม่สนิทใจจึงใช้ค้อนเนี่ยย้ำลงไปอีกรอบหนึ่ง ผมทำแบบนี้ทั้งหมด 5 จุด และผมก็ใช้ดินเนี่ยกลบผ้ายางครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะแน่นหนาถาวร หลังจากนั้นเราค่อยเอาดินเนี่ยกลบผ้ายางนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่อยากจะทำคลองไส้ไก่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ